มัสยิดดุนนูรช้างเผือกนะครับเป็นมัสยิดที่จดทะเบียนเป็นเลขที่1ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นอาคารรูปทรง แบบใหม่นะครับเพิ่งสร้างเสร็จนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับเนาะเป็นมัสยิดที่มีความงดงามนะครับอยู่ตรงถนนโชตนานะครับ เป็นชุมชนมุสลิมที่บใหญ่นะครับชุมชนมุสลิมขนาดเล็กนะครับแต่ นี่พาพี่น้องมาดู บรรยากาศนะครับการละศีลอดที่มัสยิด ดุนนูรช้างเผือกนะครับก็เป็นแบบหนึ่งมัสยิดนะครับที่สวยงามครับ ก็ถือว่าเป็นอาคารมัสยิดนะครับที่สวยสดงดงามนะครับอันนี้ก็บานประตูนะครับสลักด้วย
นี่ลายสลักที่ประตูนะครับ
ลายภาษาอาหรับนะครับ อันนี้บริเวณภายในนะครับ มีพี่น้องมารอร่วมละศีลอดกันอย่างมากมายนะครับ ความงดงามของมัสยิดแห่งนี้นะครับก็น่าจะเป็นสไตล์ระหว่างตุรกี เปอร์เซียนะครับอันนี้ก็เป็นการน้ำชานะครับที่ไว้บริการพี่น้องนะครับภายในห้องละหมาดก็กว้างขวางครับจริงๆแล้วนะครับในมัสยิดช้างเผือกนี่มีอยู่3ชั้นนะครับแต่ นี่ก็เป็นกรรมการมัสยิดนะครับกรรมการคนหนุ่มไฟแรงนะครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
อันนี้เป็นห้องทำน้ำละหมาดนะครับแล้วก็ห้องน้ำนะครับ ความสะอาดสะอ้านนะครับก็ต้องพูดถึงนะครับสะอาดมากนะครับทั้งห้องน้ำห้องทำน้ำละหมาดนะครับ มีพี่น้องมาร่วมละศีลอดกันอย่างมากมายนะครับมีทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศนะครับที่มาร่วมละศีลอดกันนะครับผม ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่งดงามครับผม ครับละหมาดฟัดดูเสร็จนะครับ พี่น้องก็ละหมาดสุนัตกันนะครับเพื่อจะรับทานอาหารเข้าเลยตาเข้าเลยอาจารย์ มัสยิดแห่งนี้นะครับก็เลี้ยงอาหาร แบบบุฟเฟ่ต์นะครับ เข้าคิวยาวหน่อยนะครับก็เป็นอย่างนะครับรอหน่อยนะครับอดมาทั้งวันครับนะครับ
เหมือนกันนะถ้าเป็นผู้ชายเรานะ
เราอยากได้หมดแหละ นี่แกงกินคั่วแม่เสลียงนะครับ
เคยทานไหม
พวก
เอาไหม
แกงหัว
เด็กต้องกินข้าวกัน ทำไมตอนนี้ไหม
แกงถั่ว
ฮอกเกอรี่อ่ะอาจจะฮอก
คั่วแม่เสลียง